วันนี้ผมอยู่กับสวนกับเสียโต้ง เสียโต้งเสียโต้งเสียโต้งสวนเสียโต้งครับวันนี้ถ้าเอ่ยชื่อเสียโต้งคนวงการแตงโมสิฮู้จักเบิดครับใหญ่ๆแล้วครับนี่นี่
อย่าเอิ้นเท่าแก่เท่าค่ะ อย่าเอิ้น
<laughs> เดี๋ยวจะไปหาเท่าแก่ใหญ่โอ้ตายตาย
อย่าเอิ้นอันเท่าแก่เท่า
คนงานใช้ลายอยู่บนตลอดนี่หน่อย
เยอะค่ะนี่สามวันแล้วในวันละสิบคนนี่
วันเท่าไหร่บัดนี้
สามร้อยไงคะ
วันละสามร้อยวันละสิบคนโอ้ไม่ธรรมดานี่รายจ่าย
เงินหมื่นนะคะ
<laughs>
สิบคนสามวันก็สามสิบ
ไม่เกิน
สามสิบคูณสามร้อย
เนาะไม่เกิน ไม่เกินสองเดือนก็ได้คืนแล้ว
อ๋อตาธุ
โอ้ <laughs> ถ้าว่างามอีหลีครับแปลงสวนนี่ครับ ผมก็ไปหลายสวนแล้วผมเห็นสวนนี่แหละสุดยอดเลยครับ
มันอยู่ในร่มนี่ไม่ค่อยนะ
บ่
จ้ามันอยู่ในร่ม
ขนาดในร่มด้วยนี่เนาะ
นี่ค่ะเวลานี่มาแค่นี้มันก็มุดละ
เนาะ
แดด
โอ้คนงานคนงานมาทางใดในบ้านเฮานี่บ่ครับ
จ้ามาจากบ้านเรานู่น
มีสาวๆอยู่บ่นี่มานี่
ก็มีแหละเนาะนี่นั่งคงมกเค้กเม็กอยู่ในลูกสาว
<laughs> นี่ครับนี่คนสวน เบิ่งเบิ่งบักแตงเขาเจ้าแล้วเบิ่งยอดเบิ่งเท้ามาแล้วรู้สึกว่า มีความสุขแทนเขาเจ้านะครับเขาเจ้า นี่ครับสุดยอดเลยครับนี่
น้องผู้ชายบาสเหรอ แต่จะจีส่งก่อนย่อนย่อนเนี่ย
<laughs> โอ้โหดูครับคนงานสุดยอดครับไม่ธรรมดา ประมาณจากไร่นุชอยู่นี่ของเจ้า สิบสามไร่เนาะ ก็ ถือว่าเยอะนี่เพิ่นกำลังเอาเอายอดมักแตงโมอยู่ครับ สีสงครามเขายังมีแนวดีๆเยอะแยะให้ดูครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ จำเจ๊คนสวยไม่ได้เลยถ้าเห็นเฮียโต้งอันนี้ผู้บ่าวเราครับนู่นย่างคุณผู้บ่าวนี่เท่าแก่ใหญ่ ว้า โอ้ยน่าเสียโต้งทุกข์พอได้สิรวยนะบัดนี้เนาะ ครับ เนี่ยเพื่อนเอายอดครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมาไกลๆเวลาเพื่อนดึงออกจากไหน เขาเขาเอิ้นยังก่อนโต้งเขาเอิ้นยังก่อนนี่ เขาเอิ้นจัดแหนงบ่คือแสงแหนงบ้านเขาเอิ้นเนาะ
ครับผม
เออ
จัดแหนงจัดแหนงลุ
อ้าวถามหน่อย สิบสามไร่นี่ อ่าสิบสามไร่มันบ่
ครับ
ถ้าผลผลิตเต็มที่ได้ได้ประมาณเท่าไหร่ ยอดน้ำหนักนะ
ก็ตีประมาณไร่ละ ไร่ละไร่ละสี่ตันครับผม
ไร่ละสี่ตันเนาะโอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่
ครับผม
จักปีละโต้งเฮ็ดนี่
โอ้
ฮอดสาวยัง
ใกล้แล้วครับใกล้จะถึงยี่สิบปีแล้วครับผม <laughs> ยังไม่รวยสักทีเลย
<laughs> ครับ คนทำแตงโมนี่ถึงทำหรือไม่ได้ทำก็ก็มีความสุขถ้าได้มาเห็นนะครับ
ครับ
ครับไอ้ก็เลยเออเดี๋ยวเข้ามาเห็นแต่บ่รู้ว่าสวนนกโต้งถ้าหูจักมาหลายมือแล้ว
ครับ
<laughs> พอดีมื้อเช้านี่มาจะไปซื้อปาล์มแล้วกลับมาก็เออเลี้ยวเห็น คุ้นคุ้นรถอยู่แต่บกล้าบกล้าเข้ามานะเพราะว่ามัน จริงๆแล้วมัน คือว่าล่ะแต่ก็ต้องได้มาเพราะว่ามันมันงาม มันสวยมากครับนี่ครับอีดีครับ ผมก็ไปหลายสวนแล้วครับแตงโมแต่ว่าต้องเสียโต้งเนี่ยไม่ธรรมดา
ตัวนี้จะโดนปุ๋ยนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้
อ๋อครับ เอาแล้วประมาณประมาณเดือนใดตัดนี่
ความร้อนของปุ๋ย ประมาณสิ้นเดือนตุลาครับผม
สิ้นตุลาเนาะเออพ่อค้าแม่ค้าถ้าใครสนใจ
ครับ
แตงปัดแตงเล็กแตงหัวแตงมีหมดครับอยู่นี่ครับเสียโต้งจัดให้
ครับผม ครับผม
สิ้นตุลาครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
อ่ะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ ก็กดติดตามให้ผมเลยด้วยครับด้วยเพื่อเป็นกำลังใจผมดาบเชียงจะได้ทำคลิปให้ดีๆให้พี่น้องคนติดตามได้ดูครับผมครับสวัสดีคร
คัรับ
บ อ้าวเดี๋ยวนะโต้งสิฝากยังสวนปะ
ครับผม นะครับ
ฝากลูกฝากพ่อค้าแม่ค้าไหมอ่ะให้ฝากผ่านคลิปเลย
ฝากพ่อค้าแม่ค้านะครับ ท่านใดต้องการแตงโมนครพนมนะครับผม ก็มาได้เลยครับผม
ฝากเบอร์ได้ครับฝากเบอร์ได้
ฝากเบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง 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 หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง ครับผม
ครับขอบคุณครับวันนี้เสียโต้งจัดให้ครับผมสวัสดีครับ